อายุ ห้าสิบ แล้วนะคะ มีรูปร่างแบบนี้ได้เนี่ยมีตัวช่วยค่ะ เราอ่ะเป็นคนที่กินเก่งนะคะ แล้วก็ติดแป้งติดขนมหวาน พออายุเราเยอะขึ้นนะคะ การเผาผลาญมันก็จะลดลง พอไม่ออกกำลังกายมันก็จะมีไขมันสะสมนะคะ ผิวก็จะไม่กระชับด้วย ตัวเราอ่ะเคยอดอาหารนะคะ แต่ว่าทำได้แป๊บเดียวก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะอดอาหารไปได้ตลอด อีกอย่างหนึ่งการอดอาหารก็ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องด้วยค่ะ เพราะว่าร่างกายเราอ่ะจะสูญเสียน้ำแล้วก็กล้ามเนื้อทำให้น้ำหนักเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาอีก ก็ได้ตัวช่วย Minergy นี่นะคะ ช่วยปรับพฤติกรรมการกินของเรา ไม่ต้องออกกำลังกายก็ลีนไขมันได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะไปช่วยปรับฮอร์โมนสมดุลความหิวความอิ่มในร่างกายเราค่ะ เป็นการลีนไขมันที่ต้นเหตุจริงๆ ที่สำคัญไม่มีผลต่อระบบประสาทด้วยค่ะ เราจะอิ่มนานขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทานจุบจิบระหว่างวัน ด้วยสารนวัตกรรมที่เป็นสารธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ มีตัวไวลีน มีอินโนวาทีแล้วก็มีซินเนจีสามตัวที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ จะช่วยลดขนาดเซลล์ไขมัน ปรับระบบการเผาผลาญและก็เพิ่มพลังงานให้กับเซลล์ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่ทำให้ใจสั่น การเผาผลาญไม่พัง ไม่แอบผสมไซบูทามีนนะคะ อันนี้เป็นข้อดีเลยค่ะ แล้วที่สำคัญการผลิตเนี่ยได้มาตรฐานระดับสากลเลย มี อย มี จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็มี เอส เอ ซี ซี พี ด้วยค่ะ แล้วยังได้รับ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ด้วย ที่สำคัญนะคะ มีฮาลาลนะคะ มุสลิมเนี่ยสามารถทานได้ ใครนะคะที่เคยลดแล้วน้ำหนักเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หรือใครที่อยากดูแลรูปร่าง ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เห็นผลปลอดภัย แนะนำ Minergy เลยค่ะ